สวัสดีครับ ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าสำนักงานกกตอยู่ มาทางนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นสำคัญสำคัญ จากพรปว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่บอกเลยว่าต้องรู้ก่อนเข้าห้องสอบครับ ถ้าใช่ มาถูกที่แล้วล่ะครับ เพราะเราได้สรุปเนื้อหาแบบเน้นๆ ที่เป็นพื้นฐานสำคัญของกฎหมายฉบับนี้มาให้โดยเฉพาะเลย เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจและจำได้ง่าย ๆนะครับ เราจะแบ่งการทบทวนครั้งนี้ออกเป็น ห้า ส่วนหลักๆ ด้วยกัน ก็จะมีตั้งแต่ภาพรวมของกฎหมายคำศัพท์สำคัญที่ต้องเจอแน่ ๆ กลไกการทำงาน การประสานงานกับองค์กรอื่น และปิดท้ายด้วยบทสรุปและผู้รักษาการตามกฎหมายครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ในส่วนแรกนี้เรามาปูพื้นฐานกันก่อนครับทำความเข้าใจภาพรวมของกฎหมายฉบับนี้ ว่ามีที่มาที่ไปยังไง และมาแทนที่อะไรบ้าง เรื่องแรกเลยที่ต้องจำให้แม่น ๆ เลยนะครับ ก็คือชื่อเต็มๆของกฎหมายฉบับนี้ตามที่ระบุไว้ในมาตราหนึ่งครับ แล้วกฎหมายนี้เริ่มใช้เมื่อไหร่ มาตรา สอง บอกไว้ชัดเจนครับว่า ให้มีผลบังคับใช้ในวันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป พอมีกฎหมายใหม่มาแน่นอนว่าก็ต้องมีกฎหมายเก่าที่ถูกยกเลิกไปนะครับ ซึ่งมาตรา สาม ก็ได้ระบุไว้ชัดเจนเลยว่ามีกฎหมายและคำสั่งก่อนหน้านี้ สี่ ฉบับด้วยกันที่ถูกยกเลิกไปครับ โอเคครับ พอเห็นภาพรวมแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของการทำข้อสอบเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของคำนิยามหรือคำศัพท์เฉพาะต่างๆ ที่อยู่ในมาตรา สี่ ครับ คำแรกที่ต้องแยกให้ออกเลยนะครับ อันนี้สำคัญมาก คือคำว่าคณะกรรมการกับกรรมการ ฟังดูคล้ายกัน แต่ความหมายนี่คนละเรื่องเลยนะครับ คณะกรรมการหมายถึงกกตทั้งองค์กร ส่วนกรรมการคือสมาชิกแต่ละท่านนั่นเองครับ ต่อไปคำว่าเลือกตั้งครับ หลายคนอาจจะนึกถึงแค่การเลือกตั้งสสใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยความหมายมันกว้างกว่ามันเยอะเลยครับ คือรวมไปถึงการเลือกตั้งท้องถิ่น การเลือกสว และการทำประชามติด้วย แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งครับ เป็นเหมือนคำที่ใช้เรียกรวมกฎหมายหลาย ๆ ฉบับที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้สะดวกและเข้าใจตรงกันครับ นอกจากนี้ก็ยังมีคำอื่น ๆ ที่ต้องรู้และจำความหมายเฉพาะของมันให้ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัคร หน่วยเลือกตั้ง หรืออย่างคำว่าจังหวัดนี่ก็ให้จำไว้เลยว่ารวมกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ แล้วก็มีหน่วยงานของรัฐ สำนักงาน และเลขาธิการครับ เอาล่ะ รู้คำศัพท์กันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ากกตเขามีวิธีการทำงาน การออกคำสั่งต่างๆ อย่างเป็นทางการยังไง ซึ่งเรื่องนี้อยู่ในมาตรา ห้า ครับ กระบวนการออกคำสั่งต่างๆ เนี่ย มาตรา ห้า เขากำหนดไว้ชัดเจนเป็น step step เลยนะครับ หนึ่ง คือต้องจัดทำเป็นประกาศหรือระเบียบ สอง คือถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนทั่วไป ต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วย และ สาม คือต้องมีกรอบเวลาที่ชัดเจนในทุกขั้นตอนครับ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ มาตรา ห้า ยังพูดถึงเรื่องความโปร่งใสด้วย ก็คือสำนักงานเนี่ยมีหน้าที่ต้องเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปดูได้ ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ด้วยครับ แน่นอนว่ากกตไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ แล้วจะทำงานร่วมกับองค์กรอิสระอื่น ๆ ยังไงล่ะ มาตรา หก มีคำตอบครับ หลักๆ เลยก็คือ หนึ่ง. กกตต้องให้ความร่วมมือและช่วยเหลือองค์กรอิสระอื่น ๆ สอง. ถ้าไปเจอเรื่องที่ไม่อยู่ในอำนาจของตัวเอง ก็ต้องรีบแจ้งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบทราบ และ สาม. ถ้าเป็นเรื่องที่คาบเกี่ยวกัน ก็ต้องมานั่งคุยกันก่อน เพื่อกำหนดแนวทางทำงานร่วมกัน ไม่ให้งานซ้ำซ้อนกันครับ แล้วใครล่ะที่จะเป็นโต้โผในการนัดคุย กฎหมายก็ให้อำนาจท่านประธานกกตนี่แหละครับ เป็นคนเรียกประชุมประธานขององค์กรอิสระอื่น ๆ เพื่อหาเรื่องนี้ได้เลย มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูกันว่า ใครคือบุคคลที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ทั้งหมด หรือที่เราเรียกว่าผู้รักษาการนั่นเองครับ มาตรา เจ็ด นี่สั้นๆ ง่ายๆ เลยครับ แต่บอกเลยว่าออกสอบบ่อยมาก ต้องจำให้ขึ้นใจเลย ให้ประธานกรรมการการเลือกตั้งรักษาการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ สรุปง่ายๆก็คือ คนที่มีอำนาจและความรับผิดชอบสูงสุด ในการดูแลให้กฎหมายฉบับนี้เดินหน้าไปได้ ก็คือท่านประธานกกตนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องรู้เลยนะครับ จะเห็นว่าทุกอย่างมีที่มาที่ไป มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน ก็เพื่อให้การทำงานของกกตโปร่งใสและยุติธรรมที่สุดนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในการสอบที่กำลังจะมาถึงนะครับ ขอให้โชคดีครับ